พระสงฆ์พร้อมแล้วนะครับช่วยกรุณาเปิดทาง
ค่ะอยากให้พูดถึงการความสูญเสียที่เกิดขึ้นของครอบครัวค่ะเป็นยังไงบ้าง ค่ะ
ก็พวกเราก็ทำใจกันมาระยะหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็ป่วยมานานแล้วแต่ว่ามาทรุดจริงๆเอาปีนี้นะค่ะแต่เราก็ยังได้ไปเยี่ยมได้ไปเอ่อไปยังไงดีอ่ะไปไปพบไปเจอกันเหมือนปกติคุยให้ท่านฟังนะคะก็ยังได้ ยังไงดีอ่ะนั่นพวกนี้ใกล้ชิดกันอยู่ตลอดเวลาค่ะจนกระทั่งมาคุณพ่อก็ คือคุณพ่อไม่ได้แสดงสีหน้าความเจ็บปวดซึ่งเออเราก็ดีใจว่าคุณคุณพ่อท่านตอนท่านไปท่านก็ไปแบบสบายอะค่ะไม่ได้ฉีดมอร์ฟีนไม่อะไรเลยท่านไปแบบสงบหน้าเนี่ยแบบยังดีอยู่เลยหน้าดีอยู่มากท่านก็เดินทางไกลถึงเวลาที่ท่านเดินทางไกลพวกเราก็ไปกราบลากันครั้งสุดท้ายนะคะแล้วก็ท่านไปสบายไม่ต้องห่วงอะไรก็คิดว่าถึงเวลาของท่านแล้วค่ะและท่านก็ไม่มีห่วงอะไรแล้ว
คุณอาอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหนคะ
จริงๆระยะปีสองปีมานี้ก็เข้าเข้าออกออกอะค่ะแต่ช่วงหลังเนี่ยอยู่ไอซียูประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
คุณอามีโรคประจำตัวอะไรบ้างอาการ
เอ่อค่ะท่านก็เจ็บเจ็บป่วยป่วยอะไรเงี้ยนะคะก็มีอะไรนิดๆหน่อยๆเหมือนคนพ่อคนแก่นะคะค่ะแล้วก็ท่านก็เก้าสิบกว่าแล้วค่ะท่านก็ถือว่าอายุยืนพอสมควรแล้ว ท่านก็สู้นะคะคือท่านก็ยังอยากสู้อยู่แต่ว่าข้างในเราบางทีทั้งหัวใจเอยไตเอยปอดอะไรเงี้ยค่ะมันค่อยๆเสื่อมสภาพไปตามแบบเกิดแก่เจ็บตายอะนะเราก็ต้องคิดไปตามนะคะตามธรรมะตามธรรมชาติก็ก็คิดว่าคงสู้ไม่ไหวแล้วก็บอกท่านว่าให้ไปสบายไม่ต้องห่วงอะไรแล้วซึ่งท่านก็ไปในที่ที่สวยงามกว่านี้แล้วล่ะค่ะไม่ต้องเจ็บปวดด้วยค่ะ แต่อยากตอบแทนลูกไหมจะได้จะได้พูดกันของบ้าง
คุณพ่อคุณพ่อก็เอ่อเป็นเสาหลักในทางที่ว่า หลายเรื่องเนาะ ให้เราเห็นโลกกว้างบางทีเราไปหาเนี่ยท่านก็จะพูดคุย เล่าเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ในประสบการณ์ที่เขาประสบมาทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นะนี่เป็นอย่างนี้นะเขาก็จะสอนแหวนสมองเสมออยู่นะคะเวลาเรื่องที่อยู่ในโรงพยาบาล ก็ ก็ยากนะถ้าอยู่ในแวดวงอย่างนี้มันก็ยาก ก็ มีประสบการณ์ เคารพกันเคารพผู้ใหญ่ อาวุโส
ก็คืออาการที่จากไปนี่คือคุณอาจากไปด้วยคุณตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็หัวใจด้วยค่ะค่ะล้มเหลวเนี่ยค่ะค่ะ
พี่แหวนเป็นคนหนึ่งที่ทนทานกับคุณอาเป็นอย่างมาก
การเล่าความทัน
ก็ เรียกได้ว่าเติบโตมาก็คือตั้งแต่จำความไม่ได้ก็คือได้ยินเสียงเพลงคุณตานะคะคงคุณแม่คงเปิดกล่อมนอนมันคุ้นแล้วก็อ่ะพอเราโตขึ้นมาเริ่มรู้เรื่อง ก็จะเห็นคุณตาคุณตาจะเป็นแบบบุรุษร่างใหญ่ที่แบบอบอุ่นน่ารักแล้วคุณตาคือ ท่านเกิดมาเพื่อเป็น entertainer เป็นคนที่แบบให้ความสุขกับทุกคน เป็นคุณตาที่เวลาเราลูกหลานเนี่ยค่ะไปหาก็คือจะแบบมีแต่เสียงหัวเราะแกแกเป็นผู้ชายมีเสน่ห์มากแล้วแกสร้างความสุขให้ทุกคนตลอดเวลา แม้กระทั่งช่วงสุดท้ายในชีวิตของแกนะคะท่านก็ยังตลกเนาะแบบทุกครั้งที่ไปหาก็จะมีเรื่องขำๆทุกรอบทุกรอบจริงๆอะคือเป็นเป็นคุณตาที่อบอุ่นมากอะแล้วเราเราภูมิใจในตัวคุณตามากว่าเราแบบพอเราเริ่มโตขึ้นมาเราเห็นว่าคุณตามีแฟนคลับเราได้ไปดูคอนเสิร์ตคุณตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ ท่านเป็นแบบเป็นเป็นศิลปินที่แท้จริงจริงๆว่าแล้วเราเห็นท่านเวลาท่านร้องเพลง คือเป็นศิลปินที่แบบ คือใส่ใจในเรื่องของคุณภาพของงาน ท่านจะร้องเพลงแบบว่าตาจะไม่ lip sync ร้องสดแปดสิบเก้าสิบไม่เอาสดจนเราต้องเอาถังออกซิเจนไปรอกันหลังเวทีกลัวว่าแบบเดี๋ยวหน้ามืดอะไรแบบนี้ก็คือเป็นเป็นศิลปินที่ทุ่มเทมากๆค่ะแล้วก็เราก็ชื่นชมแล้วก็เคารพคุณตา แกก็เป็นเป็นเป็น legend จริงๆและเป็นตำนานใช่ค่ะ
ใช่เป็น legend
แต่ว่ามีเรื่องอย่างหนึ่งที่เสียดายที่ไม่ได้ทำ
ไม่รู้อะ
ก็วันนี้ก็เอาลูกมาแล้วค่ะ ก็ พามากราบคุณตาครั้งสุดท้ายคือเนี่ยคุณทวดคุณทวดคือจริงๆแล้วเราก็อยากเอามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แต่ว่า
ทวดกับ
คือตอนเขารอครบสามเดือนเนาะ
ก็พอสามเดือนปุ๊บก็แบบว่าเออแม่แบบ
เข้าไอซียู
เราไปหาตากันไหมตั้งใจจะไปหาอยู่แล้วแต่ว่าไม่ทันแป๊บเดียวก็คือกลับพูดลงมาแล้วรอบนี้คือไม่ได้ออกมาอีกเลยอะก็เลยเสียใจว่าคือจริงๆเขาออกตลอด แต่เนี้ยมันแบบมันรอบสุดท้ายจริงๆก็เตรียมแผนกันเนาะตอนนั้นว่าถ้าถอดสายแล้ว แล้วสามารถเข้าไปกราบได้ย้ายออกมาห้องห้องปกติอะค่ะแต่ก็ไม่ไม่ได้ถอดหมายถึงว่าก็ให้แกหลับสบายก็เลย วันนี้ก็ก็เลยได้พาตัวเล็กมามาเจอคุณทวดก็ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแต่ก็ดีใจค่ะว่ายังยังไม่เชื่อว่าแกแกรู้สึกได้เพราะว่าจับมือกันอะไรอย่างนี้ก็ตอนอยู่ที่ไอซียูก็ดูคลิปหลานแล้วก็ร้องไห้วิดีโอ
วิดีโอคอลนะ
วิดีโอคอลแล้วน้ำตาน้ำตาไหล
คอลใช่วิดีโอคอลแล้วแกก็ แกน้ำตาไหลแกอยากเจอแกรักเด็กแต่ก็ก็วันนี้ก็ได้เจอแล้วค่ะก็ก็ยังดีค่ะ
ค่ะ หวายมีอะไรเสริมนะลูก หวายเสริมเลยลูก
เป็นเจอ
ความทรงจ
ศิลปิน
ก็
หวายเดินหน้า
เอ่อ ก็เอ่อรู้สึกดีใจค่ะที่บอยก็ตามรอยคุณตามา เลยนะคะ เพราะว่าตั้งตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะคุณตาก็คือ family ของเราเนี่ยเป็น family ที่สนิทกันมากแล้วก็เอ่อเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยจะมีเสียงเพลง แล้วก็มีร้องเพลง ด้วยกันตลอดเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ baby เลยตั้งแต่เด็กเลยแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนทุกวันนี้ค่ะแบบ ถ้าหวายได้ยินเพลงนะคะ อยู่ในบรรยากาศที่ มีบรรยากาศที่มีแบนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะนึกถึงคุณตาตลอดแน่นอนค่ะก็อยากจะ ฝากกับทุกคนไว้ด้วยนะคะว่า
ขณะนี้นะครับ
อยากให้ทุกคนเนี่ย
ผู้เป็นโทรมาเดินทางมาถึงแล้ว
คอยฟังเพลงของคุณตาอยู่นะคะเพราะว่าเพลงของคุณตา
ขอให้
ยังไงก็เหมือนเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว
ทุกท่านได้ ประจำที่นะครับ
ก็ ทุกคนตลอด
ไม่พยายามยืนนะครับขอ
ก็ วันนี้วันนี้หวายอาจจะ วันนี้อาจจะไม่ได้เป็นตัวเองมาก
นะครับการมองดูก็คือ
เพลง ค่อนข้างจะร่าเริงสดใสมากแต่ว่าวันนี้มันมันไม่ได้เป็นวันที่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ผู้เป็นผู้เป็นสื่อท่าน เป็นท่านแฝงด้วย
อีกอีกอย่างหนึ่งที่คนเป็นห่วงค่ะคือคุณตาเพชรลา หลายคนเป็นห่วงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าถ้าเป็นสองคนได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ค่ะได้ได้
ใช่ค่ะ พี่แหวนกับพี่หวายเดินหน้านี้ โอ้โหคำถามคำถามเก่งมากบิว ก็
เดียวคำถามเดียวนะคำถามเดียวคำถามเดียว
ทุกท่านนะครับ เมื่อเชิญลงมานะครับเชิญลงมา แต่ทางที่แค่นะครับ
มันมันหลายอย่าง
ที่เป็นผู้
อ่ะไม่ฝ่ายก็ได้ลูก
โอเค
คำถาม
เรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะด้านในนั่นอยู่ก็เออที่ถามว่าอะไรนะคะ
หลายคนเป็นห่วง
ก็เชื่อว่าอีกหนึ่งในสาเหตุที่คุณตาแบบว่า ก็เออจริงๆก็เชื่อว่าหนึ่งในสาเหตุที่คุณตาอยู่ได้ยาวคือจริงๆเนี่ยคุณหมอพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเอออาจจะไม่พ้นปีที่แล้วเนาะ ก็ แต่คุณตาก็อยู่ได้เป็นปีอะเราก็แบบไปหาตลอดคือเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันไหนแต่ว่าเชื่อว่าคุณตา
เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ
ห่วง เชื่อว่าคุณตาห่วงคุณยายห่วงมากก็คือก็เลยแบบเหมือนจะไปแหละแล้วคุณตาสู้มากเขาคือคุณหมอว่าเออจะไปแล้วนะไม่ไปคืออยู่ต่อมาได้อีกหลายเดือนอะไรอย่างนี้แล้วก็คือจนจนมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะแล้วก็คุณตาเชื่อว่าหนึ่งในสิ่งที่คุณตายังห่วงก็คือคุณยายเคสแต่ว่าคือ เราตามตรงคือเราไม่ได้บอกคุณยายเคสว่าคุณตาอาการไม่ดีมาเป็นปีแล้วแต่ว่าก็ไม่อยากให้แกเสียกำลังใจอะค่ะก็คือได้มาบอกคุณยายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าไม่น่าได้กลับบ้านแล้วนะ ก็คุณยายก็เข้มแข็งนะคะคือเข้มแข็งกว่าที่คิดคิดว่าทีแรกยังโหแบบ จะเราจะ handle คุณยายยังไงเพราะว่าคุณเขารักกันมากเขาอยู่ด้วยกันเขานอนด้วยกันตลอดเป็นแบบเป็นคู่สามีภรรยาที่แบบรักกันเหนียวแน่นเนี่ย ก็แกก็ก็เสียใจค่ะก็ก็แต่ว่าคุณยายก็เข้มแข็ง เออรับมือได้ดีแล้วก็หลังจากนี้เราก็ต้องดูแลสภาพจิตใจคุณยายให้ดีที่สุดค่ะ
จะตอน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 นี้ค่ะ คุณอา ยัง ไม่ใช่ไหม
เลยนะ
น่าเป็นห่วงเรื่องอะไรบ้างคุณอา
เป็นคุณยายใช่ไหมคะคือจริงๆคุณยายเป็นคนเข้มแข็งมาก
ใช่ค่ะ
คือเราเห็นแกแบบเหมือนแบบ เราจริงๆตอนที่บอกคุณยาย ท่านไม่ได้ร้องไห้โฮอะไรเลยนะแกนิ่งเลยก็จับมือคุณตาแล้วก็โถโถลูบลูบลูบที่แรกแบบจะร้องไห้แบบถ้าแบบร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็คงเครียดก็คือห่วงว่าท่านเก็บอะไรไว้ในใจเยอะท่านท่านเหมือนแบบ ท่านพยายามเข้มแข็งแต่ข้างในอาจจะแบบแตกสลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กลัวว่าแบบว่าเราแบบคุณยายแบบเหมือนเราเราเศร้าเราก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณยายเขาเขาจะเขาจะโฮไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กลัวว่าแบบ ท่านอาจจะเก็บเยอะเกินหรือแบบวันนึงมันแบบระเบิดออกมาหรืออะไรอย่างนี้กลัวว่าสภาพจิตใจแกจะแบบ
เรียนเชิญนั่งครับทุกท่านครับขอบพระคุณมากครับ
แย่ลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อนข้างกังวลในเรื่องนั้นเพราะว่าแกไม่ไม่ไม่ค่อยจะแสดงออกเข้มแข็งมาก
วิธีการหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างคะหรือว่าจะเก็บไปร้อยวัน
เออหลังจากนี้ก็มีสวดอีกเจ็ดวันนะคือหกวันหลังจากนี้แล้วก็มีเอ่อเก็บอีกร้อยวัน
ลำดับต่อจากนี้นะครับจะเป็นการประกอบพิธี ประกรหรือพระราชพิธี
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทาน
นะครับท่านที่พร้อมแล้วที่ผมครับเข้ามาครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ